เดี๋ยวเรามาชมหน้าตาครับ นี่นะครับ นะสีสัน ก็กำลังสวยนะครับนี่นะฮะเราก็มาลงเป็นกระเทียมเจียวของเรานะครับ นิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะฮะเดี๋ยวจะโรยซ้ำด้านบนนะครับ โยกซ้ำอีกนิดนึงนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม ตาชัดๆนะครับหมูกระเทียมแบบจีนของเราวันนี้ที่ทำมาทำให้ชมนะครับ มาลองชิมกันหน่อยท่านผู้ชม ขอติดมันหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ มีความนุ่มมีความกรอบ อร่อยท่านผู้ชม สวัสดีครับมาพบกับผมเชฟชาติเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นหมูกระเทียมนะฮะซึ่งเป็นเมนูตกค้าง กับ FC ไว้นะฮะยังไม่ทำให้ชมวันนี้ก็จะมาทำให้ชมซึ่งเป็นหมูกระเทียมแบบหมักแบบจีนแล้วก็จะนำมาทอดแล้วก็ผัดกับซอสผัดอเนกประสงค์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างครับ หมูเราใช้เป็นหัวไหล่หมูนะครับมาสไลด์ประมาณ1กิโลนะครับ หั่นเป็นสไลด์แบบบางแบบนี้นะฮะ แผ่นอย่างนี้นะสไลด์ขวางลายนะฮะท่านผู้ชมอย่างที่เคยบอกเลยหลายๆคลิปนะครับเนี่ยแล้วก็ ส่วนผสมที่จะหมักก็จะเป็นเกลือครึ่งช้อนชาผงปรุงรส1ช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ แป้งมัน3ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีไข่ไก่1ฟอง พริกไทยป่น น้ำมันงาอันนี้ส่วนที่จะหมักกันนะครับแล้วก็จะมีน้ำเปล่าด้วยที่จะหมักลงไปนะฮะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเหมือนที่เคยทำให้ชมกับคลิป ไก่กระเทียมทำให้ชมไปแล้วนะครับและส่วนที่จะผัดกันนะครับก็จะเป็นกระเทียมสับเป็นกระเทียมสดนะครับแล้วก็จะเป็นกระเทียมเจียวที่จะโรยลงไปด้วย แล้วก็จะเป็นซอสผัดอเนกประสงค์นี่ทำให้ชมเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพริกไทยป่นนิดนึงนะครับนี่นะฮะส่วนผสมรวมๆนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำครับไปครับ นำกะละมังมาครับ ลงไปเลยครับรสชาติเกลือนะครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายครับลงไปครับ ประมาณนี้ฮะแล้วเราก็จะมาลงเป็น น้ำเปล่า เพื่อที่จะละลายรสชาติก่อนนะครับ นี่นะครับ ละลายรสชาติเลยครับ หมูนี่จะอิ่มน้ำ ช้ากว่าไก่นะครับก่อนเนื้อไก่ค่อนข้างที่จะเติมน้ำเยอะนิดนึงนะครับ หมักหมูให้ฟูให้นุ่มนะครับเวลาไปทอดหมูเราจะไม่หดนะครับถ้าไม่หมักหมูเนี่ยหมูจะแข็งกระด้างนะครับ รวมถึงเวลาทอดหมูเราก็จะหด ด้วยนะครับถ้าไม่หมักนะฮะท่านผู้ชม โดยส่วนใหญ่เลยวัตถุดิบของอาหารจีนทำเมนูนี้นะครับก็จะหมักแทบทุกเมนูแทบทุกตัวนะครับสำหรับเนื้อสัตว์วัตถุดิบนี้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มาคลุกเคล้านะครับ สำคัญเลยต้องให้หมูเราอิ่มน้ำนะครับ แล้วเราก็สามารถพักได้นะท่านผู้ชม ลง น้ำรสชาติไปรอบแรกนี้นะครับ พักสัก4 นาที5 นาที แล้วเราค่อยมาเติมน้ำแล้วก็มาคลุกเคล้าแล้วก็ดูว่าหมูเราอิ่มน้ำหรือยังนะครับนี่นะครับพอลงไป น้ำแห้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะ หมูเราเริ่มจะดูดน้ำนะครับ แล้วก็มาเติมน้ำนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็คลุกเคล้า ซ้ำไปนะครับ นี่นะครับเติมน้ำลงไปก็ยัง น้ำยังแห้งอยู่นะครับอย่างนี้นะฮะ ยังไม่มีน้ำปิ่มๆออกมานะครับ ก็เติมน้ำลงไปอีก ค่อยๆนะครับท่านผู้ชมค่อยๆเติมนะครับ คลุกเคล้าอีกครับ นี่นะครับพอหมูเราเริ่มอิ่มน้ำอย่างนี้นะครับ จะมีน้ำปิ่มๆออกมาตามขอบนี้นะครับ เราก็จะมาลงเป็น พริกไทยป่นลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำมันงานะครับ ลงไปครับ คลุกเคล้าซ้ำครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะมาลงเป็นไข่ไก่นะครับ ลงได้ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นทะเลนะครับถ้าหมักทะเลก็จะใช้เฉพาะไข่ขาวนะครับ พวกไก่พวกหมูพวกเนื้อนี่ลงได้ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยนะครับ อย่างนี้นะครับพอได้แล้วเราก็มาลงเป็นแป้งมันครับลงไปเลยครับ คลุกเคล้าซ้ำอีกรอบครับ เราจะหมักหมูของเรานะฮะอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงโดยการนำไปแช่ตู้เย็นในช่อง ธรรมดานะตู้ชิลนี่นะครับ ครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงก็ได้ท่านผู้ชม ทีนี้หมูเราก็จะฟูนุ่มนะฮะเวลาไปทอดก็จะไม่แห้งแข็งกระด้างนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะมาทอดให้ชมแล้วก็จะมาผัดให้ชมกันนะครับสักครู่ครับ เราก็นำกระทะมาตั้ง เปิดไฟเลยนะครับเติมน้ำมันใช้เป็นน้ำมันเก่าก็ได้ท่านผู้ชม แต่อย่าให้ดำมากนะครับ นะฮะให้ใช้เป็นน้ำมัน ร้อนปานกลางนะฮะ อันนี้ผมหมักหมูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะท่านผู้ชมทำคลิปไปชมก็เลยหมักประมาณ15 นาทีก็นำมาทอดให้ชมเลยนะครับนี่นะฮะ ท่านผู้ชมทำทานทำขายนะครับหมักให้นานกว่านี้นะฮะได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะ มาลงไปทอดเลยครับ เช่นเคยครับเวลาลง ของทอดนะครับลงจากด้านหลังไปด้านหน้านะฮะ อย่างนี้นะครับ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าหาตัวนะครับ เราก็คนไปเรื่อยนะครับ ใช้เป็นไฟกลางไล่ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทอดหมูของเรานะฮะ2 จังหวะนะครับ โดยการทอดไปรอบแรกนะครับให้หมูเราขึ้นสีนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งให้สุกเราก็ตักขึ้นพักไปก่อนแล้วเราก็จะมาเร่ง โดยการใช้น้ำมันร้อนจัดทอดซ้ำในรอบ2นะครับอีกนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มความกรอบรวมถึงเป็นการไล่น้ำมันนะครับ
Okay.
พอหมูเราเริ่ม เปลี่ยนสีนะครับเริ่มจะเหลืองนี้นะครับ ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเราจะทอดซ้ำ อีกรอบนะครับ โดยการใช้ไฟแรงนะครับ ช้อนเอา กากแป้งที่หลุดออกมานี่นะครับออกด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ พอน้ำมันเราร้อนจัดแล้วนะครับเราก็จะ ลงหมูเราลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมชัดไหมครับ ไม่นานนะครับรอบนี้ท่านผู้ชม มีการ เพิ่มความกรอบรวมถึงการไล่น้ำมันนะฮะ ทอดนานหมูจะแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมหน้าตาครับ นี่นะครับ นะสีสัน ก็กำลังสวยนะครับนี่นะฮะ เราก็จะมาผัดเลยนะครับ ลงเป็นกระเทียมนี่นะฮะลงไปครับทั้งหมดเลยท่านผู้ชม เยอะได้นะครับกระเทียมสดนี่นะครับ ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ พอกระเทียมเราเริ่มเหลืองหอมนะครับนี่ฮะท่านผู้ชม ลงไปครับท่านผู้ชม ผัดซ้ำนิดนึงครับ ใช้เป็นวิธีโยกกระทะก็ได้นะครับ นี่นะฮะ เราก็มาลงเป็นกระเทียมเจียวของเรานะครับ นิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะฮะเดี๋ยวจะโรยซ้ำด้านบนนะครับ โยกซ้ำอีกนิดนึงฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แล้วเราก็มาเติมซอสเลยครับ ลงไปครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ซ้ำด้วยพริกไทยนะครับ แล้วก็ผัดซ้ำเลยครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วฮะ กำลังสวยนะฮะท่านผู้ชมสีสัน โรยกระเทียมเจียวซ้ำลงไปด้านบนนะครับที่เหลือนี่นะครับ ท่านผู้ชมชอบก็ใส่เยอะได้เลยนะครับกระเทียมเจียว วางผักชีซะหน่อยครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม ตาชัดๆนะครับหมูกระเทียมแบบจีนของเราวันนี้ที่นำมาทำให้ชมนะครับ มาลองชิมกันหน่อยท่านผู้ชม ขอติดมันหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ มีความนุ่มมีความกรอบ อร่อยท่านผู้ชมเชฟชวนชิมนะฮะฝากลองเอาไปทานทำขายก็ได้นะฮะสำหรับเมนูที่นำมาฝากวันนี้หมูกระเทียมแบบจีนนะฮะหมักแบบจีนแล้วก็ผัดกับซอสผัดอเนกประสงค์นะฮะชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกับเชฟชาติด้วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP ลาก่อนสวัสดีครับ